เรารับรถอีกหนึ่งคันครับนะฮะอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ ซ่อมดูแลแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องชุดแหนบเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ลำนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพลาท้ายนะฮะลูกค้าแจ้งมาว่าเพลาท้ายหรือว่าเฟืองท้ายมีปัญหาหรือว่าเพลาข้างขาดอะไรประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับมีปัญหาเรื่องช่วงล่างนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะฮะอู่ปริชาติเพลาลอยดูแลให้ครับ นี่ขึ้นสไลด์มาเลยครับโอ้โหเท่เลย มีปัญหาเรื่องช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลาลอยเรื่องแหนบนะครับบรรทุก อยากบรรทุกหนักอยากบรรทุกเบาแค่ไหนก็บอกเราได้นะครับปรับแต่งแก้ไขให้ได้ครับ มากันเยอะเลย <laughs> ขอบคุณมากๆนะฮะ ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับโอ้โหเท่เลยครับรถสไลด์ลำนี้อยากได้อยากได้ นะใครอยากได้แบบนี้มั่ง <laughs> อยากได้แบบนี้ก็บอกเราได้นะครับนี่ฮะ <laughs> เอาแบบจิ๋วๆเอาแบบสี่ล้อหลังอย่างเงี้ย เท่ไหมครับลำนี้
นี่เพิ่งทำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ๊ะต้องต่อภาษีเยอะไหมครับเนี่ย
อย่างนี้มันคงจะเข้าภาษีไม่ได้หรอกครับ
ไม่หรือ ไม่ได้ใช่ไหม
คงจะต่อไม่ได้
คือวิ่งในสวนในอะไรได้ใช่ไหม
บ้านเรา ใช่บ้านเราคงไม่ให้อันนี้ผมทำแค่เป็นโปรเจกต์ให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถใส่สี่ล้อได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับถูกกฎหมายก็คงจะยากหน่อย
แต่มันล้น
เต็มที่ก็ได้แค่กระบะสี่ล้อใช้ยาง6เส้นแต่ว่าเราต้องทำซุ้มทำอะไรครับอันนี้ผมเพิ่งทำเฉยๆก็ยังไม่ได้ปรับแต่งเกี่ยวกับเรื่องซุ้มเรื่องอะไร
<laughs>
อันนี้ก็คือเราทำให้กับรถพวกรถรุ่นใหม่ๆมันจะไม่ถ่างขนาดนี้แต่ทีนี้รถรุ่นเก่าเนื่องด้วยคัสซีเขาเล็กนึกออกไหมฮะคัสซีเขาแคบ ล้อมันก็เลยถ่างเยอะแต่ถ้าไปใส่พวกรีโววีโก้หรือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ All New อะไรเงี้ยมันก็จะออกมาประมาณนี้ใส่คิ้วล้อก็จบแล้วครับล้นไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรถ เขาเรียกอะไรรถ Big M ก็จะล้นเยอะหน่อย <coughs> อันนี้ครับเราก็รับรถก่อน เดี๋ยวดูกันว่ารถเป็นอะไรนะครับน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเพลาข้างขาดหรือเฟืองท้ายมีปัญหาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ลำนี้เราวางเพลาลอยให้กับลูกค้าไปลูกค้าเล่น 30,000 กิโลเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาถอดล้างอัดจระบีกัน1รอบนะครับแล้วก็ตั้งเบรกใหม่ ตั้งเบรกมือให้เรียบร้อยนะฮะไฟ ABS ไม่โชว์เรียบร้อย ลำนี้เราเคยติดค้างลูกค้าไปตั้งแต่เมื่อโอ้โห 7-8 เดือนแล้วก็คือวางเพลาลอยให้กับลูกค้าไปแล้วก็ไฟ ABS โชว์เนื่องจากสาย ABS ฝั่งฝาเสียนะครับ แล้วก็ วันนี้มีโอกาสกลับมาก็ล้างอัดจระบีให้ใหม่แล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องไฟ ABS ให้เรียบร้อยไม่โชว์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ลำนี้ก็วางเพลาลอยกับเราไปนานแล้วแหละนะฮะ 7-8 เดือนแล้วก็ยังแจ๋วอยู่นะครับ ใช้ได้ซีลเซินไม่รั่วนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็เข้ามาซ่อมบำรุงตามเวลาตามกำหนดนะครับ แต่ก็เลยกำหนดนิดหน่อย <laughs> โอเค ลูกค้าก็ขายน็อตด้วยนะครับ เราก็ซื้อน็อตอุดหนุนลูกค้าด้วยนะครับ นี่ฮะวางเพลาลอยกับเราไปนะครับ